วันนี้เนี่ยวิเคราะห์จากการที่เขาเร่งเอางบประมาณเปลี่ยนงบประมาณไม่แจกเงินหมื่นแล้วเอาเงินมาใช้แบบนี้
อาๆๆ แปลว่า
อ่าแล้วก็เร่ง Entertainment Complex
อา
เร่งนู่นเร่งนี่ที่เป็นนโยบายที่เรามี question mark กันว่ามันจะเป็นทุจริตเชิงนโยบายไหมนะคะแล้วก็เร่งจะยึดมหาดไทยถ้ารัฐบาลกำลังไม่มีเสถียรภาพเนี่ยเขาจะไม่ค่อยปรับอะไรถ
ครับ อูาๆครับ
กไหม อ่าถ้าถ้าถ้าโดยปกติถ้าคิดจะอยู่ถึงปีเจ็ดสิบเขาจะไม่ค่อยปรับอะไร
อืม เจ็ดสิบ ก็นิ่งๆกันไป
ก็ต้องนิ่งกันไปอยู่กันไปเพื่อให้อยู่ได้แต่นี่จะยึดมหาดไทยยึดมาทำไมก็อาจจะอย่างที่คุณจตุพรพูดแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่มองว่ามหาดไทยเขาเชื่อว่าคุมกลไกการเลือกตั้งตั้งแต่ผู้ว่าจนถึง
อา อืม กำนันผู้ใหญ่บ้าน
กำนันผู้ใหญ่บ้านดังนั้นฉันจะยึดตรงนี้มาสะสมเรื่องกระสุนสะสมเรื่องอำนาจเมื่อมีอำนาจอยู่ในมือกระสุนอยู่ในมือพร้อมเลือกตั้งมันอาจจะเหมือนกับรู้ว่าเครื่องบินกำลังจะตกต้องเตรียมล่มเตรียมชูชีพเตรียมอะไรให้พร้อม
อาๆ
พร้อมที่จะให้นักบินก็คือนายกเนี่ยกดปุ่ม
อืม
eject ตัวเองออกมาให้ทัน
แปลว่าตอนนี้คือกำลังเตรียมเพราะฉะนั้นไม่ยุบหรอกถูกไหมครับถ้าฟังแบบนี้
จะยุบถ้าคือคืออย่างที่บอกไงว่าอาจจะวิเคราะห์แตกต่างนะแต่เท่าที่ดูพฤติกรรมเนี่ยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่านายกทักษิณเป็นคนฉลาดก็อาจจะมองเห็นว่าเครื่องบินมันกำลังจะตกก็ต้องเตรียมทั้งเสบียงกลางต้องเตรียมทั้งอำนาจเพื่อมองว่าการเลือกตั้งในครั้งหน้าเนี่ยที่อาจจะมีมาเร็วกว่าปีเจ็ดสิบเนี่ยซีเคียวได้ว่าชนะแน่ด้วยอำนาจด้วยกระสุนต่างๆเนี่ยชนะแน่แล้วก็ยังมีพรรคพันธมิตรซึ่งเป็นพรรคนอมินีอยู่
ครับๆ
สองสาม พรรค
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้เสียงถึงสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็จะจัดตั้งรัฐบาลโดยที่อาจจะเอาคนอื่นมาเติมจะได้ไม่นั่นอย่างนี้ก็เหมือนกับแผน rescue ละแผนฉุกเฉินละนะเป็นแผนฉุกเฉิน
ครับๆ